ว้าวสวัสดีครับมาแอบดูนะครับขั้นตอนการทำนะได้ยินกันหรือเปล่าน่าจะได้ยินนะผมเปิดไมค์เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีกันในช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับจะดูอากาศแบบ อากาศดีๆนะวันนี้อากาศดีนะครับ ใครออกไปข้างนอกนี่ต้องทา sunblock ไว้ประมาณสัก3ชั้นแล้วค่อยเดินออกไปนะครับ อ่ะพาวันนี้นะครับสำหรับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยนะครับก็ยังมีนะครับในส่วนของงานที่มาทำกันในวันนี้ก็คือการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยที่ฝากระโปรงและ ฟิล์มกันหินดีดกระจก ExoShield ด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันกับของ Arctic ทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มกันหินดีดหรือตัวฟิล์มใสกันรอยก็ตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีให้ดู2คันเลยเป็นเพื่อนกันนะครับมานัดพร้อมกันแล้วก็ทำวันนี้พร้อมกันทั้งคู่เลยนะครับสำหรับท่านเจ้าของที่ดูอยู่นะครับพามาดูคันแรกซึ่งที่จริงคันนี้คือคันแรก อีกส่วนอีกคันนึงคันที่2แต่ว่าคันที่2เสร็จก่อนคันแรกเพราะว่ามาก่อนคันแรกนั่นเองอ่ะงงไหมไม่งงนะพามาดูคันแรกก่อนเลยสำหรับ BMW ที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับวันนี้เป็น BMW i7 นะฮะ i7 ตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้า 100% นะครับไฟฟ้า 100% ก็หมายถึงว่าไม่มีเครื่องยนต์แต่มีมอเตอร์แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับนะฮะอันนี้ก็คือแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ กำลัง ทำการติดตั้งฟิล์มใส กันหินดีดกระจก ExoShield อยู่นะครับพูดกันงงๆเลยเดี๋ยวผมกลับกล้องมาให้ดูดีกว่าก่อนอื่นพาไปดูประสิทธิภาพก่อนอันนี้คือตัวเนื้อฟิล์มนะตัวเนื้อฟิล์มจะมาเป็นอย่างนี้นะครับมีความแข็งเป็นการ์ดเลยนะครับแล้วก็คุณสมบัติของเขาอย่างที่ท่านเห็นนะผมส่งให้ดูหลายทีแล้วนะครับกันหินดีดกระจกได้ 100% นะครับแต่ก่อนอื่นการติดตั้งเนี่ยตัวกระจกเนี่ยต้องทำความสะอาดก่อนนะฮะการทำความสะอาดอันนี้มา ดูกันขั้นตอนแรกเลยนะเห็นไหมก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาจะต้องเอาตรงนี้ออกก่อน เอาพวกแผงจิ้งหรีดบริเวณนี้ออกก่อนเพื่อจะได้ติดฟิล์มไปถึงสุดข้างล่างนะครับเห็นปะเห็นนี้ผมปะเพราะว่าปกติตรงนี้จะมี อมขอบยางมาถึงตรงนี้แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีสันก็ไม่เหมือนเอาผ่านก็จะติดฟิล์มให้จนสุดตรงนี้เดี๋ยวเรามีตัวอย่างไปดูกันข้างนอกเพราะข้างนอกเสร็จแล้วที่เห็นอยู่นะตรงนี้คือตอนนี้กำลังทำความสะอาดกระจกอยู่นะครับด้วยใบมีดโกนนะฮะ โกนแบบคมกริบอะใครเคยเห็นใบมีดโกนแบบนี้ก็น่าจะรู้นะครับใครเคยเข้าร้านตัดผมชาย barber นะคล้ายๆกันใช่ป่ะ ใช่นะ หรือว่าอันนี้เขาไม่ใช้กันแล้ว เขาใช้เป็นแบบ Gillette ป่ะที่หักมีดได้ อันนี้คมกว่า โอ้จริงป่ะ ทำไมถึงบอกว่าคมกว่าอันนี้ผมถามผมอยากรู้ เพราะมันเคยบาดมือเหรอ เฮ้ยไม่ตอบพร้อมกันแสดงว่าใช่คือที่ช่างบอกว่ามันคมกว่าเพราะว่ามันเคยบาดมือเพราะมันคมกว่าจริงๆใช่ป่ะเพราะพวก Gillette พวกนั้นคือมันยังไม่คมเท่าพวกนี้ผมเห็นหลายที่แล้วก็เขาก็ใช้อย่างนี้กันทั้งนั้นไหนขอดูใกล้ๆหน่อยดิเอ้ยโอ้โหมีพลังเอ้เป็นมีดอย่างนี้นะเป็นมีดอย่างนี้นี่มีดอย่างนี้เอาไว้ทำความสะอาดกระจกนะครับ แต่แนะนำว่าอย่าทำเองนะครับให้ช่างเป็นคนทำดีกว่านะครับทำความสะอาดกระจกก่อนที่เราจะทำการติดตั้งฟิล์มนะครับทำได้เฉพาะกระจกนะครับอย่าทำกับตัวสีรถนะฮะทำตัวสีรถที่หน้าสีน่าจะหลุดนะครับ ช่างบอกว่าคมกว่า Gillette อะโอเคมันเข้าใจเลยนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำความสะอาดกระจกแล้วก็หลังจากทำความสะอาดกระจกเสร็จก็จะติดตั้งฟิล์มตัวนี้เข้าไปผม เคยไลฟ์สดให้ดูกันหลายรอบแล้วมีความหนา ในระดับที่สามารถกันหินดีดได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยที่ฝากระโปรงด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับอาจ จะไม่ได้ดูแต่เราจะพาไปดูคันที่เสร็จแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคันนะฮะเพื่อนกันนะครับเป็นพี่เขาเป็นเพื่อนกันนะครับก็คือรถ Subaru Forester นะครับตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนกระจกมาเลยนะครับเพราะลูกค้าเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนกระจกมาแล้วก็เลือกที่จะติดตั้งฟิล์มใส กันหินดีดกระจกนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะให้เป็นลายๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะครับมันคือกระบวนการการติดฟิล์มนั่นเองนะครับสังเกตไหมว่าบริเวณนี้จะไม่เห็นโอ้โทษนะครับโทษนะครับ บริเวณนี้จะไม่เห็นขอบกระจกเลยเห็นปะเพราะว่าเขาต้องถอดตัวนี้ออกก่อนที่จะติดตั้งนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับตัวฟิล์มเนี่ยอยู่ข้างล่างนี้เลยจนถึงข้างบนนี้เลยนะครับและก็ที่เห็นนะครับที่ผมบอกอะว่า ถ้าฟิล์ม อย่างเงี้ยไม่มีขอบเนี่ยเขาจะต้องตัดที่อยู่ประมาณ1 มิลถ้าดูดีๆจะเห็นนะครับว่า1 มิลจริงๆนะ เห็นปะไม่รู้เห็นขอบกระจกปะ เนี่ยมันจะเห็นเป็นประมาณ1 มิลจะเห็นฟิล์มอยู่นะครับซึ่งฟิล์มเนี่ย protect เรียบร้อยแล้วกันหินดีดกระจกซึ่งจะบอกว่า Subaru Forester เนี่ย รถประกอบไทยลูกค้าบอกมารถประกอบไทยแต่อะไหล่ต้องสั่งนอก คำอย่างนี้หมายความว่ายังไงแสดงว่ากระจกแตกทีเนี่ยสั่งนานนะครับ ลูกค้าหลายๆคนที่บอกนะครับ ด้วยความรำคาญเห็น ถ้าโชคดีเนี่ยโชคดีเลยหินมันวิ่งมาบริเวณเนี้ย ไม่เกิน1 เซนน่ะแปะเสร็จมันจะวิ่งไปนู่นเลยฮะ ล้าวมันจะล้าวไปเรื่อยและใครเห็นกระจกร้าวใครอยากขี่นะครับเป็นเรื่องปกติถึงกระจกมันจะมี2ชั้นก็ตามนะเนี่ยเห็นเลยนะว่ากระจกมี2ชั้นแต่ถ้าคนเห็นว่ากระจกมี2ชั้นแล้ว มันแตกกับใครก็ไม่อยากขี่เนี่ยดูดีนะมันจะเห็นนี่อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะแห้งนะครับอย่าตกใจนะเห็นปะ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะแห้งนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยที่ฝากระโปรงด้วยสังเกตนะครับติดฟิล์มใสกันรอยที่ฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะครับต้องแกะตรงนี้ออกก่อนต้องแกะตัวส่วนนี้ออกก่อนเพื่อที่จะปิดเข้าไปข้างในเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้เป็น pattern นะครับจะเป็นแบบตัดมือเพราะว่า จะต้องติดให้เลยออกมาจากขอบและเก็บเข้าไปให้เก็บเลยออกมาจากขอบประมาณนี้ประมาณเซนหนึ่งประมาณเซนหนึ่ง2 เซนแล้วก็เก็บเข้าไป ตรงสันพอดีมันจะได้ไม่เห็นขอบนะครับเพราะนั้นเวลาวิ่งก็ปลอดภัยไว้ใจได้เลยนะครับคันนี้ติดทั้ง2อย่างเลยนะครับทั้งเป็นในส่วนของ ExoShield ฟิล์มกันหินดีดกระจกและก็ฟิล์มใสกันรอยที่ฝากระโปรงด้วยทั้ง2อย่างครบถ้วนสวยงามเหมือนกันกับคัน i7 เลยนะครับก็อาจจะไม่ได้ดู ก็ถึง i7 หรอกเพราะว่า i7 นี่เพิ่งเริ่มติดตั้งเองเพราะว่าคันนี้นัดกันช่วงเที่ยง ลูกค้าเที่ยงนี่คือเกือบบ่ายแล้วนะครับลูกค้าได้คิวตอนบ่าย2บ่าย3ลูกทีมงานมาตั้งแต่บ่าย2แล้วแล้วก็กว่าจะล้างรถเสร็จก็จะได้ติดตั้งคันนี้เพิ่งเสร็จนะครับอย่างที่บอกนะครับฝากระโปรงเนี่ยถ้าเป็นลอนๆเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยอันนี้ติดตั้งยากกว่าคันนู้น i7 ง่ายกว่าคัน i7 อ่ะที่จริงมีนัดติดตั้งก่อนแต่มาช้ากว่าคันนี้ครับก็เลยก็ทำคันนี้ก่อนคัน i7 เลยเป็นพระเอกเลยมาทีหลังนะครับทำทีหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึงนะว่าตอนติดตั้งเขาเป็นยังไงกันนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นอาจจะไม่เคยเห็นนะครับก็เหมือนการติดฟิล์มนั่นแหละแต่ไม่ได้ติดข้างในติดข้างนอกนะครับ พาไปดูกันนะ ลักษณะก็เหมือนการติดฟิล์มเลยนะฮะแต่โอ้ย gimbal ผม ตั้งแต่เปลี่ยนระบบเป็นแบบถ่ายแบบตั้งเนี่ยจะบอกได้เลยว่าไม่สะดวกเลยนะครับ Facebook ครับ <laughs> นี่เหมือนกันนะฮะการติดฟิล์มก็คือเหมือนติดฟิล์มกันร้อนนั่นแหละแต่ไม่ได้ติดข้างใน ติดข้างนอกนะครับก็วิธีการวัดฟิล์มก็คงเหมือนกันนะครับแต่วิธีการติดตั้งฟิล์มเนี่ย ไม่ได้ติดข้างในนะครับติดแต่ข้างนอก ถ้าได้เห็นตอนเขาย้ำฟิล์มนะโอ้โห ตกใจเลยอะกะว่าฟิล์มเป็นรอยแล้ว ไม่เป็นนะครับมันมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างบน โอเคนะครับ นี่คือการวัดฟิล์มนะเขาก็จะเป่า ไดร้อนเพื่อให้ฟิล์มเนี่ยเข้ารูปของกระจกก่อนที่เขาจะรีดฟิล์มกันอีกหนึ่งครั้งเข้าไป นะเหมือนกันเลยเหมือนการติดฟิล์มกันร้อนเลยนะครับโอเคพอแค่นี้นะครับ เราทำงานต่อก่อน ซึ่งเดี๋ยววันนี้ลูกค้ามารับทั้งคู่เลยพร้อมกันนะครับทั้งคันSubaru Forester แล้วก็ BMW i7 คันนี้นะครับแต่ว่า i7 คันนี้มีงานติดตั้งที่โฮไว้ก่อนอีกคันนึงคือในส่วนของ i นะครับฟิล์มกันร้อนข้างบน เพราะว่า ตัวรถรุ่นนี้เขาไม่ให้ติดฟิล์มกันร้อนด้านในเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากับรางเลื่อนของรถรุ่นนี้ข้างในรถรุ่นนี้มีจออยู่ข้างบนนะครับซึ่งเวลาติดฟิล์มอ่ะน้ำมันจะต้องพ่นไปโดนจอเขาเลยไม่แนะนำให้ติดฟิล์มกันร้อนข้างใน ก็เลยต้องปิดฟิล์มกันร้อนข้างนอกซึ่งมีอยู่ฟิล์มยี่ห้อหนึ่งก็คือไอซ์ก็เป็นผลิตภัณฑ์เดียวกับของอาร์กติกเหมือนกันนะครับเราก็ช่วยได้ซึ่งตัวนี้จะต้องสั่งเพราะว่ามันเป็นตัด pattern มาเราไม่ได้มาตัดอย่างนี้ฟิล์มมันจะเป็นอีกความนุ่มอีกแบบหนึ่งไม่ได้เป็นเหมือนฟิล์มใสกันรอยที่กระจกอย่างนี้แต่มันก็หนากว่าฟิล์มใสกันรอยที่ตัวสีอ่ะงงไหมมันคนละแบบกันแถมกัน UV ที่ด้วยกันร้อนได้จริงด้วยนะครับแบบทดสอบไปดูใน ของอาร์กติกนะไอซ์กันร้อนได้ไหมกันได้จริงมีการทดสอบด้วยโอเคนะสำหรับวันนี้มิกกี้เสียงรถสวยลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับขอทำงานต่อก่อนยังไม่ได้ไปไหนเพราะว่าคันนี้ยังไม่เสร็จนะครับวันนี้สวัสดีครับ